สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงภาษาอีสานวันละสองสามคำเช่นเดิมนะคะ กับสาวย้อไทยนาแกกนกทิพย์คำเพชรดีค่ะ วันนี้นะคะคำแรกขอเสนอคำว่า น้ำขี้สีก น้ำขี้สีกนะคะ ภาษากลางหมายความว่า น้ำครำนะคะ น้ำเน่า น้ำเสีย น้ำที่ชำระล้างสิ่งสกปรกนั่นเองนะคะ ภาษาภาษาอีสานนะคะ โดยรวมนะคะ ก็เรียกว่าขี้สีก น้ำขี้สีก เพราะว่าสมัยโบราณนะคะ บ้านเฮือนสมัยโบราณเนี่ยจะเป็นเฮือนสองชั้นยกสูงนะคะ จะมีชานชานบ้านออกมาชานเฮือนออกมานะคะ ตรงนั้นเขาจะใช้ล้างถ้วยล้างชามนะคะ แล้วปล่อยน้ำที่เสียล้างถ้วยชามนะลงไปข้างล่างนะคะ นั่นก็เขาก็เลยฮ้องว่าน้ำขี้สีกนะคะท่านผู้ชมจำให้แม่นๆนะคะ น้ำขี้สีกก็คือน้ำคลำน้ำเน่านั่นเองนะคะ ต่อด้วยคำที่สองเลยค่ะคำที่สองคำว่าเกิบ เกิบนะคะ ภาษากลางเรียกว่า รองเท้านั่นเองค่ะ รองเท้าก็มีหลายประเภทนะคะท่านผู้ชม ยกตัวอย่างเช่น เกิบคีบ เกิบคีบก็คือรองเท้าแตะค่ะ แล้วก็ เกิบบูทนะคะ เกิบบูทก็คือรองเท้าบูท และอีกคำนะคะ เกิบส้นย่อง เกิบส้นย่องก็คือรองเท้าส้นสูงของผู้หญิงนั่นเองนะคะ ใส่แล้วสวยงามค่ะ ถ้าท่านใดนะคะที่มาต่างจังหวัดมามาภาคอีสานนะคะ ก็จำให้แม่นๆนะคะ ถ้าอยากได้รองเท้านะคะ อย่าลืมนะคะ รองเท้าก็คือเกิบนั่นเองนะคะท่านผู้ชม ปิดด้วยคำสุดท้ายนะคะคำว่าส่ง ส่งนะคะ หมายถึง ในภาษาอีสานนะคะส่งนี่คือใช้สวมใส่นะคะท่านผู้ชมก็คือกางเกงนั่นเองค่ะ กางเกง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เฮ้ยบางคำบางคำคือใส่ส่งขาดดากมาโรงเรียนมา ประมาณนี้นะคะส่งส่งขาดดากก็หมายถึงว่า กางเกงขาดตรงก้นนั่นเองนะคะ เฮ้ยทำไมน้องใส่กางเกงขาดก้นมาโรงเรียนประมาณนี้นะคะ หรืออีกคำนะคะส่งขาดจองปองแจงแปงนะคะทางภาษาอีสานส่งขาดจองปองแจงแปงเหมือนกับเพลงของพรศักดิ์ส่องแสงนะคะ เคยได้ยินไหมคะส่งขาดจองปองแจงแปงนะคะ หมายถึงว่ากางเกงขาดเป็นรูๆนะคะ ทั่วตามก้นตามร่างกายนี่นะคะ นี่ก็คือคำว่าส่งขาดนะคะ ที่ก็เรียกส่งขาดดากส่งขาดจองปองแจงแปงก็มาจากคำนี้นี่เองค่ะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ